สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำเมนูง่ายๆ อร่อยค่ะ ผัดหัวไชโป๊วใส่ไข่ค่ะ หอมๆ อร่อยๆ ไม่ต้องปรุงอะไรมากค่ะ แค่น้ำมันหอยนิดหน่อยก็อร่อยแล้ว เพราะหัวไชโป๊วเขาก็คือสามรสอยู่แล้ว เราก็จะใช้ไข่สามใบ กระเทียมค่ะ กระเทียม เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ใช้น้ำมันหมูเช่นเคยค่ะ หอมๆค่ะ ใส่น้ำมันหมูลงไป แล้วก็เอากระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดกระเทียมให้หอมฟูค่ะ ใช้ไฟกลางๆก็ได้ค่ะ ตอนผัดกระเทียม แล้วก็ก่อนใส่ไข่แล้วก็เปิดไฟแรงค่ะ ให้น้ำมันร้อนกระทะร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปค่ะ อันนี้เคล็ดลับของเราเอง เพราะเรามีความรู้สึกว่าถ้ากระทะไม่ร้อน หรือน้ำมันไม่ร้อนไข่จะเหม็นคาว จมูกค่อนข้างแบบได้กลิ่นเร็วมาก ก็เลย ก็เลยต้องลองทำวิธีนี้ แต่จริงๆอ่ะมันได้ผลไหม มันคงได้ผลอะค่ะ เพราะว่าทำอย่างนี้แล้วไข่ไม่เหม็นคาวค่ะ แล้วก็ผัดไข่ให้พอสุก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอาหัวไชโป๊วใส่ลงไปเลยค่ะ ผัดหัวไชโป๊วก็คือจะผัดนานค่ะ คำว่านานก็แบบว่าประมาณสัก สามสี่ นาที สามถึงห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ย ผัดหัวไชโป๊วให้ ให้เส้นที่เขาเปียกๆให้มีความแห้ง ให้มีกลิ่นหอมขึ้นมา เราจะชอบแบบนี้ค่ะ เรารู้สึกว่ามันอร่อย จริงๆหัวไชโป๊วคือมันสุกอยู่แล้ว บางคนเขาก็อาจจะแค่ไข่สุกแล้วก็หัวไชโป๊วลงไปคลุก แต่เรา เรามีความรู้สึกว่าถ้าเราผัดนานๆ เราได้ความอร่อย ได้ความหอมที่ออกมาเนี่ยค่ะ เติมแค่น้ำมันหอยแค่นี้ค่ะเลยค่ะ อย่างเดียวเลย เสร็จแล้วเราก็ผัดจนแห้ง ให้มีความรู้สึกว่าเส้นเขาแห้งเลย อันนั้นน่ะ เราจะได้ความหอมของหัวไชโป๊วมากค่ะ อร่อยค่ะ ชอบทำแบบนี้ แต่โดยทั่วไปเราก็ไม่แน่ใจว่าเขายังไง แต่ว่าทำแบบนี้อร่อยก็ลองดูนะคะทุกคน มันจะได้ความหอมของหัวไชโป๊ว หัวไชโป๊วจะไม่แฉะ มันก็จะมีความแห้งอะไรเงี้ย อร่อยหอม ง่าย ทำง่าย อร่อยด้วยค่ะ กินกับข้าวต้ม ข้าวสวยร้อนๆก็คืออร่อยมาก อันนี้เราใส่บาตรตอนเช้า แล้วก็แบ่งไว้ตอนกลางวันด้วยค่ะ ไว้ทานเองตอนกลางวัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผัดไข่หัวไชโป๊ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนค่ะ เรียบร้อยแล้วไปจัดจานค่ะ เราไปใส่ถุงใส่บาตรกันค่ะ อร่อยอร่อยขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ